แอนเป็นยังไงบ้างกับความรู้สึกที่แบบหลังรับมงมาแล้วก็แบบมีงงมีงานต่างๆได้มาเจออะไรหลายหลายๆอย่างมากมายอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกเป็นเกียรติค่ะ แล้วก็รู้สึก ภูมิใจที่ได้เป็นตัวแทนประเทศ แล้วก็ตัวแทนคนไทยยุคใหม่
อืม
ค่ะ คือกิจกรรมเยอะค่ะ แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เราก็ทั้งกอง เอ็มยู
เออ
ที กำลังจะทำทุกอย่างให้เตรียมพร้อมที่สุดตอนไป
หลายคนอ่าสงสัย schedule หนูว่าเออออกงานด้วยเตรียมตัวด้วยยี่สิบสี่ชั่วโมงหนูเต็มที่กับมันยังไงบ้างลูกเออ
ยัง ไงบ้าง
ก็เหนื่อยค่ะ เหนื่อย เหนื่อยจริงแต่ว่าสนุก
เออ อืม
สนุกมาก คือด้วยเวลาน้อยใช่ไหมคะ
อืม
แล้วเป็นตัวแทนประเทศอะค่ะคือเหนื่อยคืออะไรไม่ได้
เออ
เหนื่อยไม่ได้ค่ะ
เออ
คือสู้ตลอดต้องสู้เพราะมัน
เออ ต้องต้องไฟเพื่อไทยแลนด์
ใช่ค่ะ for Thailand
เออ
ได้นับไหมว่าวันวันหนึ่งเรานอนกี่ชั่วโมงในช่วงเนี้ย
โอ๊ย
หรือว่านับไม่ได้เลย
แล้วแต่วันค่ะ บางทีก็สี่ สี่ถึงเจ็ดค่ะ แล้วแต่ แต่ว่ากิจกรรมคือแน่นค่ะแน่นมาก
แน่น เออ ตอนนี้แอนพัฒนาตัวเองด้านไหนบ้างครับพูดเดินหรือว่าอะไรยังไงบ้างครับ
ก็เก็บรายละเอียดค่ะ ตอนนี้ในทุกอย่างให้มันเป็นตัวแอนอย่างดีที่สุดที่แอนเป็นได้ค่ะ
อืมแต่แต่ทุกอย่างเริ่มขั้นสู่ขั้นตอนการฝึกซ้อมเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
ล่าสุดก็เพิ่งปล่อยภาพ portrait ออกมาด้วยเป็นไงบ้าง
อะไรนะคะ
ปล่อยภาพ portrait ออกมา
portrait
เป็นไงบ้าง
หลายคนชื่นชมมาก
หลายคนชื่นชมลุคสวยมาก
อยากจะบอกนะคะ portrait นั้นถ่ายประมาณห้าทุ่มค่ะ
หรอ
ใช่ค่ะ วันนั้นถ่ายคือแบบอยากชื่นชมแล้วขอบคุณทีมที่มาช่วยร่วมถ่าย portrait นั้นนะคะ เพราะว่าเราได้ข่าวว่าต้องส่งวันหนึ่งก่อนที่ต้องส่งอะค่ะแล้วทีมคือแบบเต็มที่ก็เริ่มแต่งหน้าประมาณทุ่มหนึ่งเสร็จตีสองอะค่ะคือแบบขอบคุณมากค่ะ
อืม เออ อย่าง
เห็นภาพ portrait ของตัวเองแล้วเป็นไงบ้างคะแอน
ภูมิใจ มันดูสบายแล้วมันดูเหมือน ดูเหมือนแอนอะค่ะ
ดูเป็นตัวเองใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะ
อ่า
ซุปเปอร์ชาติซุปเปอร์ชาติก็ได้แล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ประจำ
ประจำ
คะ
ชาติ
ชาติเป็นยังไงบ้างคะ
เออไง
โอ้ตื่นเต้นมากค่ะ มัน simple but less is more
โอ้
แล้วมันมีความหมายเนาะสำหรับ
อืม
มวยไทยในประเทศเรา แล้วก็มวยไทยแล้วแอนเป็นนักกีฬา คือมันเป๊ะมากเลยอ่ะใช่
เออ
อยากใส่ยังคะ
อยากสิคะ
เออ
มีแผนว่าจะไป fitting วันไหนคะ เร็วๆนี้ไหม fitting
อ๋อ fitting ก็รู้ประมาณสิบนาทีก่อนต้องไปอะค่ะ
อืม
อย่างนั้นละค่ะ เรื่อง fitting
อืม แต่แอนแอนกังวลเรื่องการตัดชุดการอะไรต่างๆบ้างไหมคะว่ามันจะแบบทันกับเวลาไหมมัน
ไม่ ค่ะเพราะว่าทีมนะคะก็เต็มที่
เออ
for Thailand นี่คือทีม
อืม
Thailand แล้วนะคะไม่ใช่ทีมแอนชิลีใช่
อืมอืมอืม เออ
ตอนนี้สิ่งที่กังวลที่สุดสำหรับตัวแอนคืออะไรครับ
ค่ะ ไม่มีค่ะ
เออเลิศ
พร้อมบิน พร้อมบินใช่ไหมคะ
สบายสบายใช
<laughs>
อีกหนึ่งความภูมิใจแอนกับหลายคนคือแบบมีแอนเป็นไอดอลเลยนะกับคำว่า
่
กับ realsizebeauty
realsizebeauty
เออ
เราเป็นแรงบันดาลใจของผู้หญิงหลายคนมากเลยตั้งแต่พอเราได้รับตำแหน่งอะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
ภูมิใจค่ะ ภูมิใจมาก คือตอนแอนเข้าประกวดใช่ไหมคะ แอนรู้ว่า beauty standard มันต้องเปลี่ยนอย่างเดียวถ้าแอนได้มง แล้วคือทำทุกอย่างเพื่อเพื่อ beauty standard เพราะแอนพูดประจำอะค่ะเพราะสิ่งที่แอนทำคือยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง
อืม อืม
แล้วที่ได้มงคือภูมิใจนะคะ แต่ที่ภูมิใจมากกว่าคือเห็นเห็นความคิดของคนไทยเริ่มเปลี่ยน
เออ
ภูมิใจเรื่องนั้น
รู้สึกใช่ไหมคะว่ามัน impact กับสิ่งที่เราทำเออ
ใช่ มัน it's worth every sleepless night แบบปวดตัวปวดนี่มัน worth it มากค่ะ
แน่นอนว่าเรื่องของกระแสแบบคนวิจารณ์รูปร่างเราเยอะมากแอนได้เห็นบ้างไหมคะ
อะไรนะคะ
กระแสกระแส
กระแสด้านลบของเราอย่างเงี้ยค่ะ
กระแสแม้มันด้านลบอะไรเงี้ยบางคนก็ยังวิจารณ์ในรูปร่างของเราอยู่แบบ ยังมีติบ้างหรืออะไรบ้าง
คน มันจะมีคนได้คิดคิดเหมือนกันแล้วก็คิดต่างอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเรา
ไม่สน
เออ
ก็คือไม่สนอย่างนี้เลย
เออ
inner นี้เลย
ไม่คือ ทุกคนก็มีสิทธิ์คิดมุมมองของตัวเองใช่ไหมคะ
เออ
แต่ว่าแอนก็อยู่ในจุดนี้แล้ว
จ้ะอืม
แอนอยู่ในจุดที่กำลังจะผลักดันเด็กรุ่นใหม่ คือความคิดเก่าๆ ความคิดโบราณไปเลยดีกว่า
อืม อืม
มันไม่ใช่ไม่ใช่โลกนี้แล้วค่ะ แล้วก็เด็กสมัยใหม่เห็นคุณค่าในความคิดความ confidence ของเรามากกว่าหุ่น
เออ
คือแอนสุขภาพดี ไม่สน
เออ
มันมีถึงขั้นที่เอาภาพของแอนไปตัดต่อทำให้แบบดูร่างมันกลมตัวใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยตัวแอนมีโอกาสได้เห็น
เหมือนเหมือน
แล้วก็มองเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับ
มีเวลาเยอะไปหรือเปล่าคะ
เออแต่ว่าจริงๆคิดยังไงกับคนที่อาจจะยังแบบว่าเฮ้ยแอนต้องลดความอ้วนต้องอะไรต้องไปก่อนอะไรเงี้ย
อ่า
เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่
จริงๆเออจริงๆแอนอยากจะบอกอะไรกับ
เหมือนตีกรอบให้เรา
จริงๆนะคะ
เอออยากจะบอกอะไรกับพวกเขาเออ
ไม่สนเลย เพราะว่า ถ้าเป็นแฟนคลับของแอนจริงๆ แฟนคลับไทยแลนด์ก็ต้องเข้าใจว่า real size beauty แปลว่าอะไร
เออ
แล้วมาพูดว่าให้แอนทำนู่นทำนี่ คือไม่เข้าใจเลยค่ะว่า real size beauty คืออะไรจริงๆ
อืม อืม
แอนคงแอนไม่สนนะคะ คือมันแอนภูมิใจในตัวแอนมาก
เออ
ไม่สนจริงๆ
เออ
ใช่ค่ะ
ได้ได้พูดคุยกับกองประกวดแล้วเนาะสองชั่วโมงใช่ไหมลูก
นานด้วยเป็นยังไงบ้าง
สนุกค่ะเมาท์มอยก
เออั
น
เห็นเขาบอกว่ามันคือสัญญาณที่ดีมาก <laughs> เออ
หรอค่ะก็คุยเพลินค่ะคือทีมพี่ตินนะคะ
อืม
คนที่ที่ช่วยแอนในกองสนิทมากบอกว่าอ๋อพี่ด้าปีที่แล้ว ครึ่งชั่วโมงเอง ชิวๆ ก็นั่งคุยแล้วก็ดูเวลาอ๋อจะตีสองแล้วเหรอคะ
แต่เราก็ไม่รู้สึกว่ามันเหนื่อยหรือง่วงหรือว่าอะไรเออ
ไม่ค่ะไม่ energy สุดๆ คือเดี๋ยวกองเขาจะปล่อยอะไรให้ให้แฟนนางงามดูค่ะ เรื่องวันนั้นก็รอดูค่ะสนุกแน่นอน
แอนอยากอยากฝากอะไรถึงแฟนคลับอีกหลาย ๆ คนที่ยังไม่สามารถที่จะ move on ได้ ไหมคะกับการที่แบบหลังที่เราประกวดเสร็จด้วยความที่แบบบางคนก็ไม่เห็นด้วยบางคนก็เห็นด้วยอย่างเงี้ย
เออบางคนก็เออประมาณ
You're entitled to what you believe in แต่ว่านี่ทีมไทยแลนด์แล้วค่ะ
อืม
นี่คือเพื่อประเทศไทยแล้วค่ะ ไม่ใช่เพื่อแอนคนเดียว
เออ เออ
ก็ชวนโชชวนเชิญมาเชียร์ไทยแลนด์ค่ะ
เชิญชวน
ไม่ใช่มาเชียร์แอน
อ่า
อ่ะ
ใช่ค่ะ
แน่นอนว่าพี่ถามงี้พอตอนเนี้ยเรากลายเป็นมาเป็นตัวแทนของประเทศไทยแล้ว หลังจากที่ไปประกวดเราจะต้องอยู่ในวงการบันเทิง มองแผนยังไงบ้าง
แอนจะยึดในสิ่งที่แอนเชื่ออยู่ตลอดจือคือจะเป็นตัวของแอนในทุกสิ่งทุกอย่างที่แอนทำเพราะเชื่อว่า เวลาอาจจะผ่านไปแต่สิ่งที่เราจะกลับย้อนกลับมาอยู่เสมอคือเป็นตัวของตัวเราเอง แล้วแอนก็เห็นว่าคนเขาอยากสัมผัสคนจริง
แอนพอยัง
คนที่เขาถือหาเข้าหาถือได้
พอยัง
ก็อยากจะเป็นอยากจะเป็นคนอย่างนี้เสมอใช่
ปิดท้ายนิดนึงกับไวรัลสุดปังตอนนี้กับแอน
ว้าย
แอน
แอนชิลียังไงคะ
แม้แต่ผู้ชายมีลูกแล้วเขาก็แบบไปเลียนแบบเรานะผู้ชายมีลูกหรืออะไรอย่างในออฟฟิศทำงานเขาก็แนะนำตัวอย่างนั้นเลยเป็นไงบ้าง
รอค่ะ วิแท็กมาอยากดู
เป็นยังไงบ้างมันไวรัลขนาดนี้เลยอ่ะมันเข้าถึงกับคน
เออรู้สึกไงกับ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 ไวรัลของเรา
ทุกเพศทุกวัยเลย
ตอนแรกนึกว่าโดนแกล้งนะคะ เพราะมันสำเนียงไง คือแอนไม่ได้พูดแบบพยายามพูดแบบไหน
เออเออเออ
มันแค่สำเนียงแอนภาษาเวลาพูดภาษาอังกฤษ
เออ
แต่ว่าเห็นแล้วดีใจอ่ะ ดีใจมากภูมิใจ
เออ
แล้วก็โอ๊ยชอบดูมากค่ะ
เฮ้ยแอนแต่ว่านี่ถือว่าเป็นมิติใหม่ของนางงามนะ เพราะว่าบางทีนางงามคือแบบว่าจะเป็นคนแบบว่า เอ้ยสวยแบบโบกมืออะไรอย่างเงี้ยสำหรับเราคือแบบเหมือนฉีกกฎคำนี้แอนมองยังไง
มีความเป็นธรรมชาติสูงแบบว่ามีขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยเรามองยังไง
ก็แอนก็ขี้เล่นนะคะ รู้ว่าขี้เล่น
อืม
แต่ว่าคือการเป็นนางงามแอนคิดว่ามันเป็นกระบอกเสียงแล้วอะค่ะ คือทุกคนเข้ามาเข้ามาในวงการเพื่อเป็นกระบอกเสียง แล้วมันก็ไม่ได้เปลี่ยนกับเปลี่ยนเหมือนยุคเก่าๆอะค่ะแอนก็ยังเป็นก็อยากเป็นกระบอกเสียงอยู่ ก็ใช่ค่ะ
ให้น้องแอนฝากเป็นกำลังใจหน่อยว่าเดี๋ยวจะบินวันที่ยี่สิบกว่าๆใช่ไหมลูกเออ
ยี่สามยี่สามแล้ว
เดี๋ยวจะขอเป็นคำถามสุดท้ายนะคะขอบคุณค่ะ
จ้า
แอนก็บินนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม แล้วมาเจอกันที่สนามบิน หกโมงเย็นนะคะแม่ปุ้ยบอกแล้ว
เออ
อย่าให้แม่ปุ้ยผิดหวังค่ะ
เออ ส่งใจด้วยกันเนาะเออ
ใช่ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกท่านค่ะ
อินเสิร์ตนิดนึงลูก ได้เลยอะ กลัวใช่ไหม เขาซ้อมอยู่เขาซ้อมอยู่
inner ทะลุแมส
เอาอะไร
อ่ะสามจ้า